ที่ผ้าบางๆ น้ำเดี๋ยว
ฮะ
ขา เช้าไปก็ได้เยอะ12 ตัว
เมื่อเช้าเหรอ
เออ ไหนเล่นตัดใหม่ตัวละ100
ปาติโท
เอาเร็ว
สุดยอด
ไม่รู้ว่าสลิวมา ไปยังเนี่ย
ไม่ กระสอบบอมเหรอไอ้กระสอบกางเกงเหลือเท่าไหร่เหลือหนึ่งใช่ป่ะ อันนั้นหมดแล้วใช่ไหม
กระสอบรีวิวไง
เออ เดี๋ยวรีวิวกางเกงต่อ
เอาพี่เขาเอาไหมล่ะ3 ลูกอ่ะ
เอาแล้วครบหมดแล้ว
โคโลโด
สวัสดีครับวันนี้มารีวิวกระสอบบอมเนาะ <laughs> เป็นไงเจ๋งเจ๋ง <laughs> ใช่ไหมพี่ วันนี้ก็มีลูกค้ามาคัดผ้าด้วยเนาะ ก็ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนพี่
เอาแล้วเหรอ
เอาเลยแหละเดี๋ยวผมรีวิวแป๊บเดียว นะใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่นะ
เกือบเดี๋ยวนางแตกนางพักแล้วเนี่ยเราขึ้นข้างบนแล้วปะ
เราไว้ข้างบนหน่อยดีกว่า อันนี้ของแจกใช่ไหม
เฮ้ยมารีวิวพี่ตั้ม
หมดเลยเหรอ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์หน่อยพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนเด้อ มารีวิวกระสอบนะ กระสอบสวยๆ80 ตัว เริ่มเลยเนาะ เฮ้ยไม้ ฝากก๊อปปี้ไปให้พี่เขาหน่อย
ตั้มได้ซื้อน้ำให้พี่หนูไหมพี่
ซื้อมาแล้ว
เดี๋ยวได้ที่ไหนไปเซเว่น
ฮะ ตั้มได้ซื้อให้พี่เขาไหมไม่ได้ซื้อมาหรอก
กระสอบเท่าไหร่ครับมีกี่ตัวมี80 ตัวพี่กระสอบ
เดี๋ยวไปน้ำ
inbox มาเลยครับมาผมเริ่มเลยนะ
เดี๋ยวไปซื้อแป๊บนึง เดี๋ยวไม่แชร์นี่ให้ตั้มก่อนแป๊บนึง
ซื้อเลย ขอแชร์แป๊บนึง
โฟมล้างหน้า
เด็ดจริงๆเด็ดเด็ดเด็ดถือว่าเด็ด
มีอยู่4 ลูก 5 ลูก
เหลือกี่ 5 ลูก
เสือนะเสืออยู่มีอยู่5 ลูกรวมกระสอบรีวิว ตั้งไหมคะลอกลิงก์เหรอไปให้ใคร
คัดลอกนี้แล้วก็แชร์เข้ากลุ่มให้หน่อยพี่เนาะฝากแชร์เข้ากลุ่ม
อันนี้เอาของไม่แชร์
มี80 ตัวนะก็บอกเป็นแบรนด์ล้วนทั้งหมดเนาะ ใครอยากมาดูก็ดูนะพี่นะสวยนะเสื้อบอลก็ เหลือกระสอบรีวิวนะเหลือกระสอบรีวิวนอกนั้นก็ขายหมดแล้วครับ แล้วก็ กางเกงก็เหลืออยู่ลูกหนึ่ง
พี่ แชร์เอง
แป๊บหนึ่งนะพี่
วันนี้ขนส่งปิด
กางเกงก็เหลืออีกลูกหนึ่งครับ
ลืมไปวันนี้วันอาทิตย์ขนส่งเขาปิด
เหลืออย่างละลูกนะใครจะเอาก็รีบเอานะพี่นะสวยอ่ะเดี๋ยว
พี่เอาอะไรพี่
Facebook ยังไงไหม
อ๋อ
เดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่ง
โอ้
อุ้ย
จะอาบน้ำแล้ว
ขอแชร์นิดหนึ่งนะป่ะ แต่กระสอบนี้ก็ค่อนข้างที่จะว่าสวยนะสวยงามอยู่สวยจริงๆนะ <laughs> เปิดมานะเปิดเทสดูก็ค่อนข้างจะสวย
แชร์เองแชร์ลงกลุ่มแชร์ไปหนาเฟซตามก็ได้
เดี๋ยว แล้วไม่ได้เล่นนานแล้วทำให้เปลี่ยนจอย แป๊บหนึ่งนะพี่ เอา แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาพอโก้ยังกินก็ไม่ได้เลย
ทำไงอ่ะ
เออตามทุกทีที่ทำ เออ
อ๋อ โปรไฟล์ฉันอะไรเนี่ย อ๋อ โอเค ป๊าบโอเค เอามาเริ่มเลยดีกว่าพี่
ตื่นเต้นเหรอตั้ม
ตื่นเต้นนะ14คนแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ได้ใช้นานหายหมดเลยแชร์เข้ากลุ่มให้หน่อยไหม
มันแชร์ไม่ได้ทำไมมันแชร์เขากลุ่มไม่ได้แล้วล่ะ
ฝากแชร์เข้ากลุ่มหน่อย แชร์ให้หน่อยพี่แล้วเข้ามากันหรือยังเนี่ยไอคนที่ นะ ไลฟ์17คนแล้วอ่ะแชร์ได้ไหมไหม
มันแชร์เขากลุ่มไม่ได้อะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเริ่มแล้วกันนะผมไปแล้วนะนี่อันนี้ดัดดอกคือตัวแรกนะสวยนะ สภาพนี้ค่อนข้างจะใหม่นะ กระสอบนี้ค่อนข้างจะสวยเอาตรง สวยไหมสวยเนาะ
ช่วยตรงนี้เนี่ยตั้มเรื่องมันไปทางบนนี่
เยอรมัน
โชว์ไงกระสอบเนี่ย
แคปป้าครับผม สวย แมนยู สวยนะเนี่ย กระสอบก็ไม่เท่าไหร่นะดัชชิลีครับผม Just Do It ครับผมนี่แถบ Just Do It นะเป็นไนกี้สวย ดัตดอกครับ แล้วก็ อะไรวะ
เชลซี
เชลซี แชมเปี้ยนตัวนี้สวยครับมีฮูดด้วย แชมเปี้ยน สวย อะไรวะเขาเรียกอะไรวะเนี่ยมันมีถ้วยนะมีถ้วยด้วย
นิปปอน
ญี่ปุ่น อันนี้อะไรวะ ไอ้ป้ายฟ้าป้ายฟ้าสวย เลเอลมาลิกครับผมสวย โอ้ อันนี้ดาร์ดอก ดาร์ดอกนะสวยดู detail สวยแล้วอย่างเงี้ย เหมาะสำหรับผู้ชาย เยอรมัน ไนกี้ครับผม อาดิดาส
ไม่ต้องแชร์หรอกเนาะพอแล้วเนาะ
ไม่ต้องแชร์หรอกแค่นี้พอหรอกแล้วก็
แชร์ไม่ได้หรอกโดนบล็อกอะโดนบล็อกแชร์
เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้ขนาดไม่ได้ไล่ก็แชร์ไม่ได้เหมือนเดิม
ดำแบบขาวครับ ไม่ <laughs> ต้องแชร์หรอก
ชีวิต
นี่สวยนี่สวย นี่อะไรก็ไม่รู้นะแบรนด์อะไรไม่รู้แต่สวยนะ
รีวาย
รีวายเหรอ สวย detail สวย ไนกี้ สวย อันนี้ก็อะไรวะ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสครับ แคปป้าแถบเล็กๆนิดหนึ่ง ใช้ได้อ่ะ อันนี้เวลครับเวลทีมชาติเวล นี่ดัดดอกครับ ดัดดอกป้ายฟ้านะเนี่ยป้ายอะไรวะเขาเรียกว่าป้ายอะไรวะ
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ แคปป้า อะไรวะ
อุ้ย
นี่ป้าย ก็จะมีประมาณเนี้ยพี่ค่อนข้างจะสวยนะกระสอบนี้นะเผื่อใครเล่นก็ มันสวยจริงๆยอมรับว่าสวยจริงๆอันนี้ดัดดอกดัดดอกอะไร
มันก็ไม่ได้ออกเหมือนกันทุกกระสอบ
เบอร์ลินป่ะ อันนี้ก็ดัดดอกนะครับดัดดอก นี่ก็อาดิดาส มันออกแนววินเทจนะมันก็สไตล์นี้มันก็เฟี้ยวอ่ะ อันนี้ก็อาดิดาส โอ้โหในนี้กี้นี้สวยด้วย เป็นงานปักอ่ะ สวย เนี่ยอยากได้อย่างเงี้ยเฟี้ยว ไฟเบิร์ดครับ ดัดดอก แล้วก็อันนี้อะไรวะ
ราคาแบบว่าถูกมากเลยเนี่ยกำไรเยอะเนี่ย
อาดิดาส ราคาแบบ
กระสอบเนี่ยราคาแบบถูกมากอะ
นี่อะไรไหม Star Wars ครับผมดัดดอก Star Wars
ด้านดอกสตาร์วอร์
สวย ชอบตัวเนี้ย วินเทจมีไหมโอ้ย ไม่มีดอก
รีวายเท่าไหร่คะน้องไม้ป่า
ป้า ป้าใจเย็นป้าแหม นี่เอา จองค่ะ ขายกระสอบป้าอันนี้เอาไปเฟสพอลี่
ใครยกกระสอบนี้ กระสอบนี้ราคาเท่าไหร่พี่ตั้ม
รีบอก ฮะ
แจ้งราคาเลยกระสอบนี้
ก็ขายราคาถูกนะก็11,000 บาท ราคานี้ครับผมราคาแบบง่ายๆเลยนะนี่ สวย มังกรหยก อาดิดาส
ตกตัวประมาณ130กว่าบาท
Air Max Air Max ครับ ก็มีตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ4กระสอบมั้ง4กระสอบ5กระสอบก็ ใคร F ก็ ในนี้แล้วกัน เร็วๆหน่อยนะพี่เดี๋ยว F ก็เร็วๆหน่อย
อะไรวะ
น่าจะได้กลัวไม่ทัน <laughs> โอเค สวยนะ สวยมากเป็นอาดิดาสนะมี Asics มาตัวเดียวเองอะแต่ว่า Asics แม่งมาสวยนะ รูปทรงมันสวยนอกนั้นก็อาดิดาสแถบหมดเลยอะแถบสุดเนี้ยอะ ดาร์ทฮูดครับ
สวยเนี่ยเนาะกระสอบเนี่ย เกินแล้ว กระสอบ11,000เองอะ ตกตัว137 ด้วยอะไรน่ะ
เอาดิอันนี้อะไรเนี่ยสวย
ไม่ถึงราคาไม่ถึง150อะเราเป็นแบรนด์ล้วน
สวย นี่ก็สวย สวยดิสวยจริงๆเนี่ย สวยจริงๆดิ อยากได้ ยังเหลือไว้ประมาณรีวายเอาไปหมดยัง ในกระสอบเอาไม่ได้เลยป้า นอกจากซื้อกระสอบเดี๋ยวผมหาให้แล้วกัน ไอ้ตัวนี้สวย ผมไม่รู้ว่ามันอะไรนะ แต่มัน detail สวยมากเลยนะ ดัดดอกครับ
ส่วนมากจะเป็นดอกวินเทจเหรอ
ดอกวินเทจครับ ไนกี้งานปักนะเนี่ย สวย ดัดดอกครับ แล้วก็ฮูส แล้วก็ Adidas แล้วก็แชมเปี้ยนครับ แชมเปี้ยนแถบนะ สวย Adidas โอ้ สวย Adidas ครับ ลาคอส สวยจริงๆ สวยจริงๆ ตัวนี้ตัวข้างสวย พูม่าครับผม
พี่หนุ่มจะ F เองนะพี่หนุ่ม
<laughs> ทนไม่ไหว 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 โอเค หมดแล้วจะหมดแล้วเลย2ตัวเนี่ย Reebok ครับ Reebok สวยมากเลย Adidas แล้วก็ Adidas ก็ค่อนข้างจะโอเคนะ พูม่าก็อยากสวยมาก <laughs> โอเคครับผมก็มีอยู่แค่นี้พี่ กระสอบก็จะออกประมาณนี้นะ ก็มีตอนนี้เหลืออยู่แค่เดี๋ยว
ออกเลย
ป๊บเดี๋ยว ตอนนี้เหลือแค่นี้นะ ดีๆทั้งนั้นเลย โอ้โหครับผม ก็จะเหลือแค่2เนี้ย มีเนี่ย
นี่ไง
มีแค่นี้เอง แคปป้าหมดเลยเนี่ย แคปป้า ถามตำหนิมีไหมมีอยู่นิดหนึ่งนะ มีพวกมีหัวซิปบ้างๆนะ แต่ว่าไม่เกิน5ตัวนะ ที่คร่าวๆนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็ประมาณนี้นะพี่ ก็ขอบคุณมากครับผม ก็อันนี้ก็ส่งลูกค้าหมดละ ตอนนี้กำลังจัดส่งลูกค้า เยอะเลย เนี่ย สวยเลย อันนี้ขอจัดส่งลูกค้าเสื้อบอล ครบสูตร โอเค ตอนนี้เหลืออยู่4กระสอบนะ
แล้วก็มีเบสบอล
แล้วก็เบสบอลก็ นิดหนึ่งนะ เบสบอล ป้าย72โอเคนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะพี่นะ ที่มาดูกัน แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ติดตามหรือว่าอันนี้ได้เลยนะพี่นะ ราคาก็ไม่แพง เอาแค่นี้ครับผม ขอบคุณมากครับผม ไป